ฉันคือสไตรเกอร์อันดับหนึ่ง เขาจะมาแข่งกับฉัน ฉันไงล่ะ ฉันคือจิกิริยา หักขาซะเลย คือว่า <laughs> เตะไปเลย ปึ้ม ตัดภาพมาที่โก ตืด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 มงไว้ปัง ใครเอ้ย รับสิ โอเค ฉันรับแล้ว ไปดีกว่า เงี้ยว สไลด์ไปเลย เอื้อ ฉันมาแล้ว บึมบึมบึมเตะปัง ไหนดูฉันจะรับได้ไหมแมวแมวกำลังจะเตะกำลังจะเตะแล้ว สไลด์ซะเลย ว้าตาย ส่งบอลไปเลย ปึ๊ก ทิ้งโอเค โอ้ยฉันรับได้แล้ว ส่งมาหน่อยดิ ส่งไปแล้วชิไม่สักกะไซเอสปาชิก็คือนี่คือ Big Bang Drive ปึ้ง โกฝั่งนั้นรีบทำแล้วสิ ติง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 ฉันรับได้แล้ว เข้า เอาโมงมาเลย อีซังงี้ ฉันได้แล้ว ติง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 โอ้ยขอบคุณมาก เตะไปเลย ปังชแมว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 ขอบคุณนะฉันจะไปเตะต่อเฮ้ยกากามารุรับให้ดีนะเว้ยตึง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 เตะไปเลยกามารุรับได้ปุ้มเงาเย้บอลอยู่บนหัวฉันแล้ว Big Bang Drive ไปเลยแมวแมวชแมวชแมวแมวชแมวแมวฉันรับได้กันแล้วเมียวชแมวโอเคฉันรับได้แล้ว ไปเลยวิวอีซางินายทำได้ สวยกากามารุดิ้งดิ้งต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 ิ้งเอาไปเลยอิซางิ thank you มาก เตะไปเลยปังกามารุรับดีนี้นะรู้สึกว่าลูกนี้ฉันจะรับไม่ได้นี่ Big Bang Drive กึ่ง ว้าว มาแมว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 ปึ้ง วิฉันได้แล้วเอาไปเลยอีซังนี้ โอ้ยโอ้ยฉันจะยังแย่งมันให้ได้หักขา จริงโอ้โนไม่นะหักขาโดนหักขาเตะเลยปึ้ง รับให้ดีกากามารุ เออรับไม่ได้เข้ากูไปเร็ว ตีดเออไม่นะไม่นะฉันรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ถึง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  โนสกิบิดีดอมดอมดอม แกทำบ้านของแกเนี่ยไอ้ สกิบิดีดอมดอมดอมยิดยิดนี่ทำบ้านของแกโอ้ย เดี๋ยวฉันถีบนะให้ตายเลยเนี่ยโอ้ไม่นะสกิบิดีดอมดอมย่าบุ้ม เออตายไปเลย Skibidi Toilet เออ รอบต่อไปเริ่มแล้วฉันจะมาเป็น Skibidi Toilet โอเคน่าจริงก็มาสิไอไชโด ไชโดอะไรก็ไม่รู้อยากจะฉันจะสไลด์ นี่หลอกไปก่อน อุ้ยหักขาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ มันสไลด์โอเค ไมซักกาไซสปาร์คก็คือนี่คือ Big Bang Drive ปัง ปัง รับดีนี่นะ ฉันรับแล้วอู้เอาไปอีซังีโอ้โหสกิบิดีเนาะ โอ้ยมันมาแล้วสไลด์ ติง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 หัวเอาบอลออกมา เอาไปเลยโก thank you เอาไปเลยชิโดติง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  ไปเดินหน้าไปเลย ไอ้พวกขัดขวางออกไปเออ ไม้สักกาใส่สปาร์คก็คือ นิกกี้ Big Bang Drive ปัง เงี้ยวชวชว ลูกบอล และนี่คือลูกบอล แมวชวชวชวอุ้ยกระโดดวิว ถึงถึง เย้1-1แล้วชิโดโคตรเก่งเลยย่าสกิบิดีดำดำดำเจ็ด เฮ้ยก็จะได้ Skibidi Toilet ทีว่าดาฟิน เติร์ดชิโด ไปเลยหักขาว่ะ รับดีนะกะกะมารุ เงาเงาแมว แต่ภาพที่กะกะมารุจะแววจะแววว่าปุ่มเข้าไปแล้ว2-1เย้ว้าวอิซางิโคตรเก่งเลยสกิบิดีดาดาดายายา ว้าวเก่งจังเลยว้าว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  รอบต่อไปเอียดฉันได้บอลแล้ว ฉันก็ไปกันเลยวิว ทะลุฉันไปสิฉันขักขาไปแล้วว้า สุกเอ๊ะกะกะมาลุ กะกะมาลุเตะไปเลย แมวชว แมว ว้า สวยชิง อิงไม่สักกะใส่สปาชิก็คือนิคี บิ๊กแบงไดรฟ์ ปัง ขอโทษทีว่ามันมาอยู่ที่ฉันแล้ว ติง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 โอ้หักขาหน่อย ว้าตาย นี่ฉันมาแล้วไอ้กะกะมารุ ดิงดิงเตะไปเลยปุ้งเอ้ยลอดวังขาเหรอ3-1เตะ หมดเวลาหมดเวลาโอ้ไอชิโดแกนั่นมันกากพอสมควรเลยเนี่ย หมดเวลาทุกคนโปรดเข้าที่ตัวเองไปแล้วกระกระ เงี้ยวว้ายฉันกลัวฉันที่โลกเลยวันนี้เป็นวันที่ฉันกลัวฉันที่โลกเลย ทำบ้าถึงแกกะกะมันลุก ในห้องของอีซางิ ว้า ไม่นายโคตรเก่งเลยว่ะ จ้าฉันชอบเตะบอลแบบนี้แหละ และแต่ว่ามันไม่ใช่บิ๊กแบงได้แค่ครั้งเดียวนะปุ่ม และนี่คือสกิบิดีรอรอรอยายาสกิบิดีรอโอ้นายเก่งจังเลยงั้นนายมาตำแหน่งโกงฉันละกันโอเคก็ได้ปุ่ม หมดเวลาคลิปจบเพียงเท่านี้เตเดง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  เตะบอลไปเลย นี่ ยังไม่จบนะทุกคนรอ season 2เลยคนนี้ชื่ออีซางิ คนนี้ชื่อ กากามารุ คนนี้ชื่อ เลโอ คนนี้ คือคุโรนาหรือเปล่าอาจจะผิดก็ขออภัยหน้าที่นี้ด้วย คนนี้ชิโด คนนี้ อิกุมั้งไม่รู้อ่านยังไง คนนี้ก็ไอ อีกากุลิอีกากุลิ งั้นคลิปจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย ภาพตอนต่อไปเท่านั้น Big Bang Right ภาพตอนต่อไปเท่านั้น The Dragon Right ว้าฉันไม่รู้เหมือนกัน Skibidi dom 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 yes yes Skibidi dom dom ดี ตอนนี้ทีมเรานำแล้วเย้ โอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยชิโด ว้าฉันเยี่ยมมากเลยพึ่งพึ่ง สู้กันไงล่ะฉันไม่รู้เหมือนกัน ซูวีซูวี เอ้ยฉันดีนะฉันมองได้ปัง เอาเลย ว้าวตึง ตึงใบแดง ติด ไม่นะถูกตัดออกบรึงกรึงกรึงกรึง เพียงแค่ฉากตอนต่อไปเท่านั้นโปรดติดตามตอนต่อไป